สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GadgetdoorChannel นะครับ พบกับผมเจคุมะอีกแล้วนะครับ วันนี้พอดีผมมีสินค้าชิ้นใหม่หนึ่งชิ้นมาให้ดูกันนะฮะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นสินค้าราคาถูกนะครับ ต้องเน้นว่าถูกเลยนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคปันนะครับ ตัวนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ เหมือนเปลี่ยนตลาดในยุคนี้ครับ เพราะยุคนี้ตลาดราคาถูกครับ เขาจะนิยมเน้นตัว A13 Q88 กันถูกไหมครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ด้านล่างให้ดูของเราก็มีขายนะครับเป็นรุ่นเนี้ยครับเป็น A13 Q88 นะครับ ลองดูลิงก์ด้านล่างนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันพัฒนาขึ้นมานะครับ โดยที่ราคามันต่างกันนิดหน่อยครับ ไม่กี่ร้อยเอง แต่ว่าเรื่องความเร็วนี่มันต่างกันคนละโยชน์เลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้มาดูของในกล่องกันก่อนเลยนะครับ GDC Thunder นะครับ แต่ดูกล่องนะฮะ กล่องเป็นรูป จักรวาลไม่เกี่ยวกันใช่ไหมโอเค กล่องก็ ทำมามาตรฐานนะครับ ดูมี ที่อยู่จัดจำหน่ายด้วยนะฮะ เห็นไหมนำเข้าและจัดจำหน่าย แล้วก็มีเบอร์โทร มีเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มี ระบบปฏิบัติการด้านหลังเครื่องเลยเห็นไหมเขาก็จะบอกหมดเลยเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวสเปคเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูอีกทีนึงกัน เอาละครับมาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับว่า GDC Thunder มีอะไรกันบ้างนะครับ ผมเปิดให้ดูเลยนะครับ กล่องมันจะ เปิดลักษณะอย่างนี้ครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่ เจอเครื่องครับหนึ่งเครื่องใส่ซองมาอย่างดีเลยนะฮะ เครื่องหน้าตาถ้าสังเกตเครื่องนี้หน้าตาจะเหมือนตัว Q88 นะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็น Q88 ตามท้องตลาดนะครับ หน้าตาจะเหมือนกันเลยเห็นไหมแต่ว่าสีสันตัวนี้ก็สีออกมาสดนะครับ แล้วก็มีหลากสีให้เลือกด้วยนะครับ นี่เครื่องผมอนุญาตตั้งไปที่อื่นก่อนนะครับ สิ่งที่สองที่เจอนะครับ นี่อะไรเลย ใบรับประกันสินค้า ถือว่าทำได้มีมาตรฐานนะครับสำหรับ GDC ตัวนี้เพราะไม่มีใบรับประกันสินค้าให้ด้วยเมื่อ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็สามารถมาเปลี่ยนมาซ่อมได้นะครับ โดยที่เราจะประกันสินค้าให้ อะไหล่6 เดือนนะครับ ซอฟต์แวร์ค่าแรง 1 ปีนะครับ ถ้า 7 วันเรามีปัญหาแล้วเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นเงื่อนไขการรับประกันนะครับ ลองอ่านดูได้นะครับ ใบรับประกัน อันนี้เป็น manual นะครับ manual ปกติทั่วไปนะครับ ต่อไปเป็น สาย USB นะครับ เป็น micro USB เห็นไหมเห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับผม แล้วก็แถมสาย OTG ให้1เส้นนะครับ แล้วก็ อะแดปเตอร์นะครับ อยู่ในถุงซีลมาอย่างดีนะครับ โอเค แล้วก็ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกันเลยครับอย่างที่ผมบอกครับ หน้าตามันจะเหมือนกับ Q88 มาก มาดูรอบเครื่องกันก่อนแล้วกัน ระหว่างที่รอเปิดเครื่องนะครับ ตัวกล้องก็จะอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ แล้วก็มีกล้องหลังอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตรงนี้เป็นรูหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรปกตินะครับ ปุ่ม power นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายชาร์จนะครับ ตรงนี้เป็น micro USB นะครับ ก็คือไว้ต่อคอมพิวเตอร์ต่อพวกแฟลชไดรฟ์พวกเมาส์อะไรพวกนี้ได้นะครับ หรือว่าสามารถชาร์จได้เหมือนกันนะครับ พอร์ตนี้ อันนี้ก็เป็นรูไมค์นะครับ ปกติแล้วลำโพงก็อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค นี่เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็น Android เวอร์ชัน4.2 ผมดูก็รู้เลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ Android เวอร์ชัน4.2 จะสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูสเปคกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกันเลยครับ โอเค เรามาดูสเปคกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้เป็น CPU นะครับ เห็นไหมฮะ เป็น A13 นะครับ Dual Core 1.5 กิกนะครับ จะสังเกตได้ว่าอย่างที่ผมบอกครับ หน้าตามันจะเหมือนกับตัว A13 Q88 นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเรื่องของ CPU มันจะต่างกัน โดยที่เพิ่มกว่า A13 เป็น A13 นี่คือ 1.0 นะครับ ตัวนี้เป็น 1.5 แล้วเป็น Dual Core ด้วยนะครับ เพราะนั้นเรื่องความเร็วนี่จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันต่างกันนะครับ GPU เป็นตัวเดียวกันครับ Mali 400 แรมเท่ากันนะครับ 512 นะครับ ที่เหลือคือเหมือนกันหมดกับตัว Q88 นะครับ ก็คือมีแรม 512 ROM 4 GB นะครับ รองรับ micro SD card ได้สูงสุดถึง 32 GB นะครับ touch screen ได้ 5 จุดนะครับ หน้าจอกว้าง 7 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 800คูณ480 พิกเซลนะครับ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ 182คูณ121คูณ10มิลลิเมตรนะครับ ก็คือถ้าสังเกตก็ไม่หนามากนะครับ ลองเทียบกับมือผมก็ได้ อ้าวไม่ใช่นะครับ <coughs> ก็ถือว่าไม่หนามากนะครับ ตัวเครื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ แบตอยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิแอมแค่นั้นเอง ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ปกทั่วไปครับ เล่นต่อเนื่องก็น่าอยู่ได้สักประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงครับ แต่ว่าเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ถือว่าเต็มไวมากนะครับ เท่าที่ผมเคยลอง test ดูครับ ตัวนี้ความละเอียดของกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังอยู่ที่ 300,000 พิกเซลนะครับ ก็ถือว่าทั่วไปอะครับ เอาไปเล่นรองรับ Skype หรืออะไรพวกนี้มากกว่านะครับ แล้วก็รองรับไฟล์ 1080p นะครับ อ่านไฟล์ Word ได้มี Play Store ก็เหมือนทั่วไปปกตินะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 275 กรัม อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่หนักมากนะครับ ก็โอเคนะครับ สเปคคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ครับ จะสังเกตว่าตัวเครื่องไอคอนมันขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ มันยังปรับไม่ได้นะครับ มันเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดโปรแกรมตัวหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ นั่นคือ Antutu Benchmark นะครับ ตัวนี้ผม test ไว้แล้วครับ เดี๋ยวลองดูคะแนนมันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมแนะ บอกก่อนว่าตัวนี้ราคาอยู่ต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับ แต่ดูคะแนนมันฮะ 11,677 เยอะมากนะ ถ้าเทียบคะแนนกับ ราคาเดี๋ยวลองดูนี่ฮะ นะ อ๋อนี่ ลองดูนี่ฮะ ดูของเรากัน เยอะกว่า S2 อีก เห็นไหมครับS2 ราคาเท่าไหร่ เปิดตัวมา10,000กว่าบาทใช่ไหม ตัวนี้อยู่ที่ ไม่1,990อะครับ ราคาตอนนี้นะ ต่ำกว่า S2 ประมาณกี่เท่าอะครับ แต่ว่าดูสเปคแรงกว่า S2 อีก ที่เทียบกันนะครับ ถือว่าตัวนี้ผ่านนะครับ ในเรื่องของความเร็ว เดี๋ยวผมลองเปิด เกมให้ดูแล้วกันเป็น Temple Run แล้วกันนะครับ เกมง่ายๆ อันนี้ตัว Q88 A13 ก็เล่นได้นะครับแต่มาลองดูตัวนี้กันว่ามันจะลื่นกว่ากันแค่ไหน ลองดูเลยนะครับ ชน ระหว่างดูนี้ก็จะสังเกตมุมมองจอนะครับมันจะ โอเคพอดีผมเล่นผ่านกล้องก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับจะสังเกตมุมมองจอนะครับมันก็ไม่ได้กว้างมากนะครับก็เป็นจอ TFT ปกติครับคือมองได้มุมมองค่อนข้างแคบหน่อยเห็นไหมอันนี้ก็ยังมองได้อยู่นะครับด้านข้างแต่พอด้านล่างปุ๊บก็จะมองไม่ได้ ด้านบนก็มองไม่ได้ด้านข้างก็ยังพอได้เห็นไหมครับ ถ้าเกมทั่วไปผมว่ามันเล่นได้แล้วเดี๋ยวลองเกมนี้ดูแล้วกันนะครับเกมนี้กินสเปคเครื่องค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเกม Zombie Wood ถ้าเป็นผมพูดตรงๆถ้าเป็นตัว Q88 หรือ A13 ครับไม่มีทางเล่นเกมนี้ได้แน่นอนฮะ พอเล่นปุ๊บกระตุกกระตุกแบบไม่ต้องพูดอะครับเห็นภาพเลยว่ามันกระตุกจริงๆแล้วมาดูตัวนี้กันนะว่าเป็นไงกันบ้าง กับ CPU ที่เป็น Dual Core นะครับ เป็นไงครับนี่ลองดู เล่นได้นะครับผมถือว่าเล่นได้นะครับ เสียงอันนี้ดังสุดแล้วครับก็ถ้าเสียงก็อยู่ในระดับกลางๆครับถือว่าไม่ดังมากนะแต่ก็โอเคครับได้ยิน แต่ว่าเรื่อง CPU เห็นไหม เล่นได้นะครับมีหนุ่มกระตุกเล็กน้อยครับเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียอรรถรสอะไรเท่าไหร่ครับ ก็ต้องดูราคาต้องผมพูดจริงๆต้องดูราคามันราคาเท่านี้ครับแต่ว่าเล่นได้ระดับเนี้ยดูดิเกม 3D เห็นไหม เนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเกมเห็นไหม ผมถือว่าผ่านเลยนะการเล่นเกมดีกว่าตัว Q88 ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วมาดูในส่วนของเว็บไซต์กันบ้างนะฮะ ลองดูนะครับ เข้าเว็บไซต์ GadgetDoor เหมือนเดิมนะครับ GadgetDoor ก็ลองแวะมาดูมาชมกันได้นะครับนี่เว็บไซต์ผมนะครับ เผื่อใครมีอะไรสนใจสินค้าอะไรเพิ่มเติมหรือสอบถามก็ลองแวะเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับ นี่เห็นไหมการเล่นเว็บไซต์ ก็ผมถือว่าโอเคนะดู นี่เห็นไหม ภาพขยายเข้าขยายออกขยายเข้าขยายออกลองกดดูนะครับว่ากดได้เปล่า มองไม่เห็น เห็นไหมครับก็ถือว่าเล่นได้ไหลลื่นพอสมควรฮะ ถือว่าผ่านนะครับ จุดสังเกตตัวนี้นิดนึงนะครับอันนี้ที่ผมพอดีมี หลายท่านเขาบอกไว้คือแอปพลิเคชันนะครับ มันจะลง ได้ค่อนข้างไม่เยอะเห็นไหมลงได้แค่512เองเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราลงเกมแล้วอะครับ เราต้องย้ายไปที่ไอตัว SD card ด้วยครับวิธีการก็คือเนี่ยครับกดย้ายไปยัง SD card เห็นไหมหลังจากเราลงเกมปุ๊บเราก็เข้ามาที่เกมแล้วก็ย้ายไปยัง SD card แค่นี้ครับเราก็จะลงเกมลงแอปได้เพิ่มเรื่อยๆละไม่มีปัญหาเลย สำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมอะไรเยอะๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็เล่น Facebook เล่น Line โซเชียลอะไรพวกนี้เล่นได้แล้วเห็นอินเทอร์เน็ตเฮ้ยเมื่อกี้ผมต่ออินเทอร์เน็ตให้ดูก็ใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะติดนิดนึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับคือมันจะลดค่อนข้างเร็วพอสมควร ก็คืออาจจะอยู่ได้สักประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครับแล้วแต่การใช้งานของเราตอนอันนี้หมายถึงต่อเนื่องเปิด Wi-Fi เปิดทุกอย่างไว้นะครับ แต่ว่า ชาร์จแบตขึ้นเร็วเหมือนกัน ค่อนข้างเร็วมากๆเลย คือเต็มเร็วเหมือนกันครับอันนี้อาจจะสำหรับเด็กเด็กที่แบบเราจะซื้อให้ลูกใช่ไหมครับแล้วลูกมีแบบ เหมือนจำกัดเวลาให้แกพอแบตหมดปุ๊บแกก็ต้องมาชาร์จกับเราใช่ไหมเรายึดสายชาร์จไว้เราบอกเล่นเกมได้เล่นจนกว่าแบตจะหมดนะอะไรแบบนี้แกก็ต้องหยุดไปทำการบ้านไปอะไรแบบนั้นได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล้องอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องกล้องผมยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับกล้องตัวนี้ก็อยู่ที่ 300,000 เห็นไหมครับแต่ว่ากล้องมันจะซูมกับปกติเดี๋ยวผมให้ดูกระดาษก่อน เห็นไหมครับ กล้องมันจะซูมกับปกติมันเหมือนซูมไปเลยอะครับแล้วเวลาเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะครับก็กดค้างตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นมาข้างบนที่เป็นรูปกล้องนี้เห็นไหมนี่เป็นกล้องหน้าเหมือนกันครับกล้องหน้าก็จะซูมเหมือนกันนะมันซูมให้เองครับเป็นลมของมัน นะครับ โอเค เกมลื่นนะครับเว็บไซต์เล่นได้นะครับโอเคถือว่าโอเคเลยเรื่องกล้องก็ ถือว่าใช้งานพวก Skype พวก การคุยหน้าคุยไลน์เห็นหน้าแบบไลน์ก็โอเคครับผม แต่ถ้าเป็น YouTube อะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเล่นได้อยู่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมปิดไปเลยแล้วกัน ก็น่าจะหมดแล้วครับสำหรับตัวนี้ครับ ก็คือถ้าอันนี้ผมสรุปให้ฟังนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมว่า สนใจซื้อให้ลูกครับแล้วเล็งแท็บเล็ตราคาถูกๆไว้อยู่ครับ อย่างพวกไอ้ A13 Q88 ครับตามช็อปตามตู้มันก็มีขายกันเยอะแยะใช่ไหมครับ แต่บางที่เขาจะบอกว่าประกันสินค้าให้1ปีแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเงื่อนไขว่าประกันอะไรให้กี่เดือนถูกไหมฮะบางที่เขาอาจจะไม่ประกันอะไรให้เลยก็ได้ เราไม่รู้ครับแต่ว่าถ้าซื้อจากทางร้าน GadgetDoor เนี่ยครับเราประกันอะไรให้6เดือนนี้แน่นอนนะฮะแล้วก็มีใบรับประกันในนี้ยืนยันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าใครสนใจพวก Q88 อย่างที่ผมบอกอะ่ะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เถอะผมว่ามันคุ้มกว่ากันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับกับ เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยครับแต่ว่าความเร็วมันต่างกันเยอะเลย นะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว GDC Thunder นะครับตัวนี้ ถ้าใครมีอะไรสนใจหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์นะครับ ที่เมื่อกี้ผมโชว์ไป www.gadgetdoor.com นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 024104445 ต่อ 12 ถึง 13 นะครับ Facebook ก็ได้นะครับ www.facebook.com/gadgetdoorfanpage นะครับ Line ก็มีนะครับ พิมพ์ไปเลย gadgetdoor นะครับ หรือว่าอย่าลืมติดตาม Subscribe เราด้วยนะครับ ในchannel ของ YouTube พวกนี้ครับโอเคเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าผมจะรีวิวสินค้าตัวอื่นให้ดูกันใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับผมเจคุมะ แล้วไว้เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ